วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ เราก็มาดูกัน คิดการใหญ่ เรียนเชิญ ชอบอะ ว่างเปล่า ระแวง ไปไหนไม่ได้ อืม เอานะคะ สำหรับพลังงานของวันนี้นะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าถ้าคุณคิดอะไรที่อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือคิดการใหญ่เนี่ย จริงๆมันเป็นไปได้นะคะ โอกาสมันมี และโชคชะตาเองเขาก็อยากให้คุณทำนะคะ เหมือนแบบโชคเข้าข้างมากๆ อยากให้ทำมากๆนะคะ แต่ว่า อย่างที่บอกแหละว่าคุณอาจจะไม่มีพลังงานของการขับเคลื่อน คุณรู้สึกว่ามันว่างเปล่า คือชีวิตแบบ คือมันดูไม่มีแรง ดูแบบ ดูไม่มีกำลัง ดูไม่มีอะไรสนับสนุนที่จะให้ทำอะไรสักอย่างในช่วงเวลานี้นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเคว้งๆของคุณอะ หรือเป็นช่วงที่ไม่ได้อยากจะทำอะไรอะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะมีเรื่องระแวง ระแวงเนี่ยมันก็เป็นได้หลายอย่างนะคะ บางทีเราระแวงในเรื่องของคน ระแวงในเรื่องของโชคชะตา คือระแวงทุกสิ่งทุกอย่างอะ มันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เราระมัดระวัง หวาดระแวงหรือหวาดกลัว อันนี้ก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นพลังงานของเหมือนเราไม่รู้อะว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง จะมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรบ้างนะคะ ในสิ่งที่เราทำ ก็จะมีความกลัวนะคะ ความกลัวในที่นี้ก็นั่นแหละ ทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวออกนะคะ ไม่ ไม่กล้าที่จะทำอะไร เลือกที่จะอยู่ใน ในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่า เออ มันปลอดภัยที่สุดในช่วงนี้อะนะคะ และแน่นอน ด้วยเหตุผลนั่นแหละ เราก็เลยไปไหนไม่ได้นะคะ เนาะ มันจะเป็นอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นไพ่อยากบอกอะไรนะ หยิบตรงนี้เลยละกัน คู่ทรัพย์ สิริมงคล ดีนะคะ มีพลัง โอเค สามใบก็พอ เป็นพลังงานของธาตุ ธาตุเงินนะคะ เป็นธาตุเงินธาตุทองอะสำหรับแม่หมออะนะ เพราะว่าหนึ่ง คู่ทรัพย์ คู่ทรัพย์เนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณมี partner นะคะ partner อาจจะเป็นทั้งในแง่ของคนที่แบบใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เพื่อนร่วมงานบางคน หรือแม้กระทั่งคนที่คิดจะ ลงทุนทำธุรกิจอะไรด้วยกันนะคะ รู้สึกว่าเนี่ย เขาน่าจะเป็นกัลยาณมิตร เป็นคู่คิดที่ดีนะคะ อาจจะเป็นบุญหนุนนำอะ คือบางคนที่คุณรู้สึกได้ว่าคุณไว้ใจได้ คนบางคนที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดี นั่นแหละค่ะ เซนส์ของคุณบอกเลยนะคะ ว่าคนคนนี้คือเป็นคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตของคุณแบบไปต่อได้ มีพลังได้นะคะ เพียงแต่ว่าหาคนนั้นให้เจอนะคะ คนที่คุณรู้สึกไว้ใจได้ เพราะช่วงเวลาเนี้ย มีความรู้สึกว่าคุณเองหวาดระแวงนะ หวาดระแวงสังคม หวาดระแวงผู้คน หวาดระแวงแบบ อะไรต่างๆนานานะคะ ก็เลยทำให้กลัวเนาะ ก็เลยทำให้ไปไหนไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พยายามหาพลัง จากตัวเองด้วยนะคะ ท้ายที่สุดละ เห็นไหมคะ มันก็มาจากพลังภายในของตัวเองนั่นแหละ ที่จะนำพาให้เราแบบ ไปเจออะไรที่แบบดีๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานการเงิน เนาะ ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปวันนี้เป็นพลังงานของคนที่ ต้องการหาความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ แต่ก็ยังแบบหาทางออกไม่ได้เนาะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ